กำลังเกิดงามๆ นี่ พุ่นน่ะ เป็นป่าอยู่ น้อยโพด นี่ พอดีกินกันยังล่ะ กระตากระจักอยู่ไส ตัดกองกองไว้ก่อนพี่น้อง จั่งสิมาเอา โอ้ย ม่วน ข้อยมักเห็ดอันนี้แหละพี่น้อง กำลังเกิด เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้อง นี่ม่วนจ้ะ เอ้า นะ อย่าฟ้าวเวียนเด้อ ลุยลุยโลด พอดีกิน พอดีคำเนี่ยพี่น้อง นี่ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่ อันนี้ดอกใหญ่ ข้อยสิเอากองไว้นี่ ข้อยมักคำน้อยๆ จั่งซี้ล่ะนี่ พอดีแซ่บ เอ้า ถิ่มมีดละบาดพี่น้อง ข้อย เดี๋ยวข้อยกลับมาเอามีดก่อนเด้อ อย่าว่าข้อยเด้อ พอดีงามพี่น้อง เบิ่งพี้ ข้อยสิหาเอาแต่ดอกน้อยๆ ตุ้มๆ พี่น้อง โอ้ ดอกนี้ค่ะ มันบ่เอา หาอยู่พี่น้อง กำลังเกิด โอ้ย ม่วน เวียนแต่อยู่บ่อนเดียว บ่น่ะไปไสอยู่ นี่ เห็ดเผิ้งน้อย อีกดอกหนึ่ง ใหญ่หนึ่ง โอ้ย พอดีแซ่บ เอาดอกนี้ก่อน <laughs> น้อยๆ ข่อยมักน้อยๆนี่ล่ะ เป็นคำเป็นคำไปเลย เก็บเอาอยู่บ่อนเดียวเวียนซ้ายเวียนขวาอยู่บ่ไปไสจักเทื่อ หลายหลายพี่น้อง เก็บเอาอยู่บ่อนเดียวพี่น้อง โอ้โห โอ้บ้าเอาพี่น้อง ดอกนี้ เบิ่งทางของกำลังเกิดพี่น้อง โอ้ย สงสัยกวางกินพี่น้องดอกนี่ กบไว้ จะเอาขา ตัดขาให้ได้เบิ่งว่าพี่น้อง มันอมน้ำ ตัดมันติ่มโลดเนาะ เก็บเบิ่งหนึ่งหั่นโอ้ยเน่าเบิด แต่ว่าก็พอดีแซ่บ ฝนมันก็ตกใส่ นี่ พอดีงาม โอ้ยตัดออกพี่น้องมันอมน้ำนะ มือก็ดำๆอย่าว่ากันได้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยเน่าเบิด ฝนตกของกระเซ้า ต้องเสียดายมันพี่น้อง เก็บเห็ดอันเอาเสื้อไว้ เอาเสื้อไว้แต่ปีหน้ามันก็จังสิมีเสื้อคือเก่า ดอกพอดีงามแต่ว่าโอ้ยหนอน หนอนพี่น้องหนอน หนอน อันนี้จังสิไปลอกฟองน้ำมันออกนี่พี่น้อง หัวขาดตรงนี้ค่ะ แต่สิบ้านไว้บ้านพี่น้อง อันนี้ ไปพี่น้องต่อดอกนี่ คันแบบนี้พี่น้องอันลอกอันนี้มันออก เนี่ย อยากสองดอกพี่น้อง บ่เอาดอกแต่ว่าถ่ายให้เบิ่ง อันนี้หนัก พี่น้องข่อยเอาอยู่ แต่สิเอาฟองน้ำออก ฟองน้ำออก สิไปเลือกเอาอยู่เฮือนเอาพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งเลือดพี่น้อง กินได้นี่ หัวดำๆ ใต้ท้อง สีแดงๆ กินได้พี่น้อง กินได้ เห็ดเผิ้งเลือด กินได้พี่น้อง มีแฝดพิษพร้อมด้วยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้กินได้นี่ เรียงกันสามดอก เอาเพิ่นซะ เผิ้งขาลายน้ำตาลพี่น้อง กินได้นี่น้ำตาล เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง ขาลายออกน้ำตาลกินได้ สีส้มพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายสีส้มตัวนี้ เห็ดบักนาวพี่น้อง เห็ดบักนาว โอ้ เห็ดบักนาวพี่น้องกินได้เด้อ เห็ดบักนาว เนี่ย ขาเหลืองๆ สิ เดี๋ยว กล้องยังบ่ได้ พี่น้อง เนี่ย ขาเหลืองๆ ลอกเมือกมันออก นี่ดอกตูมมันนี่ เห็ดบักนาวกินได้พี่น้อง บางคนเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดแหนมตั๊ว เห็ดบักนาวเนี่ย ลอกเมือกมันออก ลอกออกพี่น้อง เห็ดบักนาว พุ้นน่ะ หลายค่ะ สิเก็บเอาจักหน่อย เห็ดมะนาวพี่น้อง เก็บเอาเนี่ย เพราะบ้านมาตัดขาค่ะ ดอกบานข่อยบ่เอา พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิฟ้าวมา ข่อยฟ้าว เห็ดมะนาวพี่น้อง เดี๋ยวกองไว้สิตัด ตัด ตัดขาหลายอยู่ เห็ดมะนาว กินได้นี่ เห็ดมะนาวพี่น้อง หลายคัก พี่น้อง บ่ไปใสมาใส เห็ดบักนาวพี่น้อง ก็สิเอาไปเฮ็ดอัน เบิ่ง พุ้นน่ะ เห็ดบักนาวพี่น้อง พุ้น พุ้น ก็สิเก็บเอาไปเฮ็ดอันแหนม บ่ไปใสมาใส ได้แต่เห็ดบักนาวเต็มกะต่าอยู่พี่น้อง เฮ้ย ดอกสุดท้ายเด้อพี่น้อง สิเมือบ้าน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม ติชมกันได้บ่ว่ากัน ถ่ายคลิปแบบธรรมดาธรรมดาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า